สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำผัดหน่อไม้ฝรั่งหื้อคุณสามีเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้เยียะกิ๋นหื้อ <laughs> วันนี้ก็เลยเยียะหื้อเหีย แต่ว่าเปิ้นเยียะอาหารฝรั่ง สมศรีบ่ได้ลงคลิปกำเตื้อ สมศรีเหนื่อยแต่ว่า วันนี้ก็เลยเยียะอาหารไทยหื้อแก ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมู ใส่หมูสับ หน่อไม้ฝรั่งมันถูกพักเนี่ย ก็เลยซื้อหน่อไม้ฝรั่งมา กะเพราก็มี โหระพาก็มี เปาะใส่ตะเอีย อันนี้เก็บไว้ลวกกับน้ำพริก <laughs> เสร็จแล้วก็เตรียมกระเทียมเจ้า ตุบ สับๆ กระเทียม สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่าแหละเนาะ เตรียมเครื่องหื้อพร้อม บางคนว่าสมศรีเร็ว มันก็บ่เร็วนะ เพราะว่าเฮามีของครบหั้นเนาะ มันก็เลยได้วิ่งหาเซาะอันนั้นอันนี้นะ อะหยังในตู้เย็นมันมีครบแล้วไง <laughs> ก็หยิบออกมาใจ๊ หยิบออกมาใจ๊ มันก็เลยเร็วอะเนาะ อันนี้ก็หั่นพริกใส่ถ้วยไว้ เพราะว่าเวลาผัดจะใส่หน้อยเดียวเนาะ เพราะเดี๋ยวกลัวมันเผ็ด ก็เอาใส่เป๋นพริกน้ำป๋าหื้อแกเอา สมศรีจะใส่พริกน้อยเดียวเวลาผัดอะ ถ้าเกิดมันเผ็ดแล้วมันกิ๋นได้อะ สมศรีก็จะล้างเขียงล้างมีดไว้ก่อน มันติดนิสัยเนาะ <laughs> บางคนจะเอาแจ้ไว้ก่อนเนาะ สมศรีแจ้บ่ได้ ต้องล้างหื้อเรียบร้อยเลยเจ้า ถึงจะไปเยียะกิ๋น อันนี้ก็เอาน้ำมันตั้งหื้อฮ้อน ทอดไข่ดาวก่อน มันต้องมีไข่ดาวเนาะ คนเดียวสองแก่น <laughs> ปอกะ ทอดไข่ดาว ใส่น้ำมันหน้อยเดียวก็ปอ ใส่นักก็บ่ต้องใส่นักอะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ไข่ดาวสองแก่น อันนี้ก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดเจ้า ผัดหื้อมันหอมสักกำนึ่ง ใส่หมูลงไปเจ้า หมูสับ ใส่หมูสับลงไป สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่าแหละ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเนาะ ผัด ผัดหื้อหมูสุกเหียหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ใส่น้ำลงไปเหียหน่อย ฝรั่งมันชอบกิ๋นน้ำ เวลากิ๋นข้าวมันจะเอาน้ำซอสโรย โรย โรยข้าว เสร็จแล้วก็ปรุงชูรสกับน้ำตาลเจ้า สมศรีจะบ่ใส่รสดีนะ เพราะว่ามันจะเค็ม เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง ให้มันมีสีสันเนาะ แล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งให้มันสุก บ่ต้องสุกนัก สุกให้มันพอดีพอดีนี่แหละ ถ้ามันสุกนักแล้วมันเละแล้วมันบ่ลำ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยเจ้า เสร็จเรียบร้อย แค่นี้แหละ บ้านนี้บ่กิ๋นน้ำมันหอย คุณสามีบ่กิ๋นน้ำมันหอย สมศรีก็เลยบ่ได้ซื้อมา เพราะส่วนมากผัดๆ เจ้าๆ นี่จะเยียะหื้อคุณสามี สมศรีมันบ่เต้าใดนะ ของกิ๋นนะ ผัดๆ เจ้าๆ อะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า รอข้าว อุ่นข้าวไมโครเวฟให้แก เสร็จเรียบร้อย เอาไข่ดาวโรยไปเลย พริกน้ำป๋า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า
This tastes very, very good.
You not eat long time, I think.
Yeah.
And have egg.
And yeah, and have egg and have asparges and
What Fifi want to eat, look. Look. นั่งอยู่กับป้อตั๋ว นั่งอยู่หน้านี่ตั๋ว <laughs> Security. One,
<laughs>
two.
Hello. Security, Fifi.